เดี๋ยวครับ
ครับ
ชื่อทีครับ
โอ้ยที่
แต้มครับ
อืม
ตังครับ
อ่ะมื้อนี้สิเป่าไล่ไหนให้ฟังอีก
ลายใหม่
อ้ามื้อไหนนี่คันบ่ถ่ายคลิปนี่บ่ได้ สุดยอดสุดยอด ขอบคุณวงวงหยังเกาะคณะโอ้นโต้นบันเทิงศิลป์พัฒนา นี่ ก้าวล่วงไปแล้วเอาสำหรับมื้อนี้เอาไว้สักหนึ่งสักกันเนาะ ครับสวัสดีครับ